ผมชื่อคมกฤษนะครับ การรุ่งโรจน์นะครับผม มาจากบริษัทนิ่มซี่เสงขนส่ง หนึ่งเก้าแปดแปด จำกัดนะครับผม บริการหลักๆของบริษัทนะครับ ก็มีขนสินค้านะครับผม บริการขนสินค้าทั้งรายชิ้นเนาะ แล้วก็เหมาคันนะครับผม ตัวรายชิ้นเนี่ยจะเป็นการขนจาก แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับผม สู่จังหวัดภาคกลางนะครับผม แล้วก็ จากจังหวัดภาคกลาง จังหวัดกรุงเทพนะครับผม ขึ้นมาสู่ภาคเหนือตอนบนนะครับผม ส่วนสินค้าที่เป็นเหมาคันเนี่ยเราสามารถเหมาได้ทั่วประเทศนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของที่เรากำลังจะมีแผนขยับขยายก็คือการ ส่งออกระหว่างประเทศผ่านทางชายแดนนะครับผม ชายแดนลาวเข้าสู่ประเทศจีนนะครับผม แล้วก็ทาง ชายแดนที่หนองคายนะครับผมเข้าสู่ เวียงจันทร์นะครับผม ที่เราคุยกับคู่ค้าทางธุรกิจอยู่นะครับผมสินค้าเกษตรที่ทางนิ่มซี่เส็งขนส่งทุกวันนี้ก็คือสินค้าจากภาคเหนือนะครับผมไปสู่ยังตลาดใหญ่ๆ ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับผม แล้วก็ ปริมณฑลก็คือหนึ่ง ตลาดประคองตลาดนะครับผมสองก็คือตลาดไทยสามตลาดสี่มุมเมืองเนาะสี่เป็น ตลาดของโซนราชบุรีนะครับผมหลักๆเลยครับก็คือการช่วย ให้เกษตรกรเนี่ย สามารถที่จะเคลื่อนย้าย ตัวของสินค้านะครับผมไปสู่ยังตลาดที่มีความต้องการนะครับผม